ปิดเลยปิดหมดเลย อ๋อ สายมันอยู่พุ่น บอกอันนี้ของฝั่งนู้น ผมใหญ่เลย อันตัวนี้ ทางออก
เอ้าอยู่แรกไหม
คิวแรกครับคิวหนึ่งครับเชิญ
กูขี้เกียจเสียเวลาแล้วอันนี้มาอยู่แรก มืดไหมหรือว่าต้องเปิดไฟหน่อยไหม
เป็นไงพี่
ได้ไหม โอ้ไม่เป็นไรหรอกช่างแม่งมัน ล้มไม่หัวแตกไป เป็นไร เป็นไรนะ จะตอบว่าเป็นคนแน่ฮะ หงายท้องเลยมึง อะไรนะ มึงทำเองนึกร่วมมึงเอาให้ดี
ไปสั่ง
ฮะ
น้องซื้อยาให้น้อง
ยายน้องกินแล้วมึงพาน้องมา
เขายังไม่ว่างเขาทำงาน
มึงจะมาทำหาอะไรฮะ
ก็เลยออกมาทำงาน เกี่ยวกันเขาทักมาเด็ก
เด็กตามไอสัตว์กูก็ทักมึงได้มีเด็กตามมึงรู้ไหมเด็กตามมึง ไอ้นี่ก็เฮ้ยมึงมีเด็กตามนะสองคนเนี่ยไอสัตว์ก็เด็กตาม
อะไรให้อยู่ข้างๆ
มึงอย่างงมงายที่อะไรมากชีวิตมึงอะทำงานอะไรต่างๆให้มันดีมึงไปคิดถึงกรรมเก่าที่กูบอกอะไอ้เหี้ยจิตใจก็เศร้าหมองมึงแก้ไขอดีตได้ไหม
หนู ใครนั่นแล้วก็ฆ่าทิ้งเลย
เกี่ยวอะไร
เออนั่นแหละ
ต้องให้แม่เขามา
เราก็ต้องให้แม่มาดิฮะกูจะเรียกลงได้ไงเด็กมันตามแม่มันไม่ตามมึงหรอกนะเหมือนลูกมึงอะเขาตามมึงก็ขอเงินมึงหรือขอเงินคนอื่น ถูกไม่ถูกกูถามก่อนนะ
เขาถามแต่เป็น ใจไม่ดีก็เลยว่า
เออมึงใจไม่ดีไหมมึงฟังกูเนี่ยกูถามว่าตอนนี้ลูกมึงอยู่กับใครถ้ามึงมีลูกใช่ไหม ลูกอยู่กับใคร
แล้วเขาก็โตแล้ว
ไม่ใช่เมื่อก่อนเด็กๆดิฮะเดี๋ยวกูทียันโคมเลย ลูกอยู่ใคร
ก็อยู่กับแม่
เออก็ถูกไงแล้วเด็กมันตามใคร ลูกมึงหรือเปล่าก็ลูกน้อง ถูกไม่ถูก
ค่ะ
เออถ้าเกิดอยากรู้มากับน้องถ้ามากับน้องเนี่ยโอเคไอสัตว์ขนาดเจ้าตัวนะไอ้เหี้ยคนอุ้มท้องไม่ยังไม่มาเลยมึงจะมาทำหอกอะไร มึงแค่มึงสำนึกผิดยัง สำนึกผิดยัง สำนึกแล้วก็คือจบทำไมมึงเขาอ้างว่าไอ้เหี้ยตั้งแต่กูไปมีส่วนร่วมชีวิตกูแม่งไม่ดีเหี้ยแม่งบ้านกูเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้วุ่นวายเลยหรือไงใช่ป่ะแล้วถึงมาหากู มึงไปโทษเด็กทำเหี้ยอะไรหัวมันนี่มึงโทษตัวมึงเองแล้วกรรมมึงวะไอ้ห่า
โอ้ยจะ ดอกนี้ใหญ่แต่ไม่แบ่งเลยนะ
เอ๊ะ
ตอนอย่าตีแรงนะ
โอ้โหไม่แบ่งเลยนะ
รู้ป่ะ กูเข้าใจยัง
เข้าใจค่ะ
ไอสัตว์ขนาดคนเหี้ยๆเนี่ยที่ทำเนี่ยมันยังไม่มาเลย ถ้ามันไม่เหี้ยมันต้องสำนึกผิดชีวิตมึงไม่เกี่ยวกับเด็กคนนั้นเลย
ผมไม่แบ่ง
กรรมเนี่ยมึงทำมากี่ภพกี่ชาติแล้วกูถามจริง
ไม่แบ่งเลย
ชาติที่แล้วมึงอาจจะเกิดเป็นหมาแล้วไปฆ่าปลาเค็มบ้านนู้นมามันอาจจะเป็นกรรมก็ได้ ถูกไหม เกิดมาเป็นคนมึงอาจจะไปทำชาวบ้านเขาก็ได้ ชาตินี้มามึงถึงลำบากไงมึงถึงจิตใจเศร้าหมองไงมาจากไหน มาจากไหน
บ้านนั่นเหรอคะ
ไอ้เหี้ยมาจากบ้านกูรู้ไอ้สัตว์มาจากจังหวัดไหนแหมกูจะถีบโคมเลยสัตว์บอกมาจากไหนบอกมาจากบ้าน
เมืองกาญ
กูบอกมาจากไหนกูรู้ว่ามาจากบ้านไอ้ห่า
กาญจนบุรี
นั่งขัดสมาธิมานี่เดี๋ยวลงนี่ให้เอา มามึงมานี่เดี๋ยวกูเสริมให้แล้วกันโอเคไหม
โอเคจ้ะ
นะจบเอามา
สบาย
ยกต้องผ่านนะเอาทองมานี่ โอเคนะโอเคนะแตะไว้โอเคจึ๊บอ่ะไว้อย่างนี้เลยบ้างข้าง
เก็บทองไว้ดิ
เอาไว้มา
คุณลุงไปใส่นอกบาทเนี่ย
เอา เหรียญนี้มาแล้วอยากได้อะไร
นี่ ลุงพริกมาสั่น อยากไปเอาไปไว้มุมอันนี้ไหมนี่เอาอันนี้มาใช้ นั่นข้าวกับนั่นเอาไปไว้มุมนี้เลย
จำไว้นะไอ้เหี้ยพวกมีส่วนร่วมกรรมจากการทำแท้งเนี่ยแค่มึงสำนึกผิดนะเว้ยมันไม่เกี่ยวกับเด็กนะเลยพวกที่ทำแท้งแล้วบอกว่าเฮ้ยชีวิตกูแม่งไม่ดีอะไรต่างๆเพราะเด็กทำแท้งต่างๆเนี่ยมันก็คือวิบากกรรมที่มึงทำอ่ะเด็กมันไม่มีอำนาจที่ว่าจะทำให้ชีวิตมึงเหี้ยจนถึงบัดนี้หรอกมึงจำไว้ กรรมมึงอะ
เป็นค่ะ
หอแรกมึงเนี่ย ทำงานอะไรวะ ฮะ ทำงานอะไร
ธุรกิจอะ
เอาเฮียทำธุรกิจก็ทำงานดีเนี่ย
ค่ะ ทำทอง
ทำทองด้วยโอ้โหเฮียธุรกิจทำทองด้วยไงล่ะไอ้สัตว์ผ้าขยิ้วห่อทองดีว่ะ
บ้านจริงๆอยู่เมืองกาญก็ ธุรกิจอยู่บางแคค่ะ ทำรูปพรรณรับมาทำเอง
ก็ดีแล้ว
ตามันไม่เห็นนะ
มันก็เป็นเวรกรรมไง
ทำมันอยู่กับไฟตลอด
หมอเป็นช่างทำทอง
ค่ะ
ทองใช้ไฟลุก
ใช่ ให้เป็นช่างมา
ตั้งเงิน
งานฝีมือ
รูปพรรณ ช่วงนี้ไม่ดีอ่ะอาจารย์
ไม่เกี่ยวกับเด็กนะไม่ดีรู้ป่ะ
ค่ะธุรกิจเกี่ยวกับ
ธุรกิจด้วยไงช่วงนี้ไง
ค่ะ
ถามว่าไอ้ที่ตอนนี้การแข่งขันมันก็สูงของพวกเนี้ย แล้วดูทองราคาแม่งก็ผันผวนไอ้สัตว์ตุนทองไว้แม่งก็เจ๊งไอ้เหี้ย
ส่งไม่ออก
บางทีส่งบางทีแม่งงานลูกค้าส่งไม่ทันไอ้สัตว์ขาดทุนก็มี
ค่ะขาดทุนอาจารย์
ถูกไหมถูกกูถูกป่ะ
ถูกค่ะอาจารย์ทัน
งานลูกค้าแม่งมีช่วงหนึ่งไอ้สัตว์แม่งเก็บไว้นึกว่าจะทานไอ้สัตว์ทองขึ้นแม่ง30,000ไงท้องขี้
ตอนนี้ลูกน้องอยู่บ้านเอามาแค่20 คนหรือ40 คน งานที่ส่งไม่ออกอาจารย์ก็แม่อาจารย์เปิดทางนะ
แค่นี้กูเนี่ยทำได้แต่ถ้าเกิดมึงไม่มีส่วนนะไอ้ห่า
ค่ะเข้าใจแล้ว
เอากูอันนี้ไป ถุงใส่ แบบนี้นะขอสัก100 เคสอะกำลังดี ไม่ต้องมานะไอ้พวกคุณสงคุณใสอะไรเนี่ย
อาจารย์ดูข้างหลังผมหรือยัง
อาจารย์นี้ใช่ไหมคะ
มาอีกแล้วอาจารย์
เว้ยวันนี้มาจากแซออีกหรือเปล่าเดี๋ยวกูคอยดู
อาจารย์ดูข้างหลังผมหรือยังเลยเที่ยวกันเนี้ย
เห็นไหมมึงดูบริเวณดูคนเนี่ยพวกเกียนดูไว้ให้มันอิจฉากูไว้อิจฉากูเยอะๆนะ
ปล่อยมัน
ไอสัตว์ปล่อยมันมึงดูนี่
ใครอยากอิจฉาปล่อยมัน
เกียนเนี่ยมึงมีปัญญาสร้างสำนักให้เท่ากูเนี่ยนะมึงก็เกียนมาไอสัตว์แต่ถ้าไม่มีปัญญาเหมือนกูมึงจะเสือกด่ากูรู้ป่ะ อาจารย์ปากไม่ดีทำไมต้องพูดมึงกูด้วยไอสัตว์ปากกูนะ
เดี๋ยวโดนสกัดดาวรุ่ง
หาย
ไม่ใช่ด้วยดิ มานี่ก่อน
อันนี้เอใกล้ มาจากนี้มันจะดีขึ้นเข้าใจไหม
แม่งจะไปไหนอีกไม่ก่อน คือเอาถวายแล้วก็ไปแช่ไว้แค่เลย โอ้ น้ำเราอยู่ไหนอ่ะ
มันเป็นพิธีที่ดูธรรมดานะทองอยู่ไหนวะ
ค่ะ
ทองมันจะกำไว้ทำไมไม่เอามาให้กูฮะ มึงกำไว้มึงเหงื่อออกเลยมึง เธอทำหน้าตาเหมือนดูงงงเศร้าหมองไงมึงนะ น่าเครียดอะไรวะ เครียดอะไร เครียดอะไร
ไม่เครียดนะคะ
ไม่เครียดนะดูทำหน้าตาเหลือเขิน
เขิน
อายุเท่าไหร่แล้ว
61
อุ้ยหน้ายังสาวอยู่เลย
61 ปี
อาจารย์เดี๋ยวลอย
รอ
ค่ะ
มีผัวยัง ฮะ
ไม่ตอบว่า
มีผัวแล้วโอเค ถ้ามีผัวแล้วกูจะได้ไม่ยุ่ง
เจาะลึกจังอาจารย์
รับลิ้นมา
ใครจะคอเลตเข้าคลินิกก็ถวายทีเดียวพร้อมกันแล้วก็แยกออก
อ๋อคอเลตเหรอเดี๋ยวคอเลตเนี่ยเดี๋ยวกูแดกอยู่เดี๋ยวกูดูก่อนโอเคM100กูแดกได้
ไม่ผสมเหล้าขาวนะ
แบรนด์กูก็กินได้ นายมึงมา
เอาเย็นอยู่นะ อันนี้ก็เอาไว้เผื่อมีกุมาร
มีเงินเข้าเยอะๆนะอาจารย์
ก็เดี๋ยวไปดูเอาแล้วกันงานเอางานนะ
ตลอด
กำลังมาหางานเนี่ย
ขอให้มึงมีงานปัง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 นะเพราะมึงก็มีอยู่ไอ้ห่ามึงมีดีอยู่แหละแต่ตอนนี้มันไม่ดี
แบ่งไปแช่ไว้กินกับ
เศรษฐกิจ
มันไม่ดีมันดีดีอยู่แต่ไม่ดีมึงไปคิดถึงเด็กไงสัตว์มึงอย่าไปคิดถึงเขาไอ้เหี้ยกรรมชาวบ้านเขามึงเอากลับมาจับทำหอกเลย ถูกป่ะมันคือสิ่งที่บางทีอ่ะความคิดมึงอาจจะน้องไม่พร้อมอะไรต่างๆมันก็คือกรรมของเด็กพ่อแม่มัน โดยที่มีมึงอ่ะเป็นตัวกลางนั่นแหละเหมือนกับว่าเป็นกรรมเสือกอ่ะไอ้เหี้ยเขาเรียกว่ากรรมเสือก ถูกไม่ถูก
ค่ะ
กรรมเสือกเรื่องของชาวบ้านเนี่ยนะมึงจำไว้นะอย่าไปเป็นกรรมพวกเสือกเรื่องของชาวบ้านอ่ะ อย่ามาไอ้เหี้ยเสือกไปค้ำประกันเขาเขาเรียกว่ากรรมเสือก เสือกไปให้เขายืมตังค์ไอ้เหี้ยพวกนี้กรรมเสือกก็มึงเสือกไงไอ้เหี้ย หายแล้วมาให้กูบอกอาจารย์ร้องไห้ร้องห่มกรรมเสือกทั้งนั้น จริงไม่จริง เพื่อนยืมเงินล้านหนึ่งไอ้สัตว์อาจารย์มันบอกว่าจะให้ดอก500,000ทำธุรกิจกรรมเสือกไอ้เหี้ย หาย
มันจะได้เงินคืนไหมเนี่ย
ทำไมเงินอะไรอีก
เขายืมไปจะได้เงินคืนไหมคะ
เห็นป่ะกรรมเสือกไงถูกไม่ถูกยืมไปเท่าไหร่
ล้านหนึ่งนะอาจารย์เขายืมไปล้านหนึ่งเครียด
ยืมเป็นล้านเห็นป่ะก็กูบอกไงกรรมเสือก
เราเครียดเรื่องเงินเขาไม่ใช้ไง
ยืมเงินไปล้านหนึ่งกรรมเสือกไม่ให้ถูกไม่ถูก
เครียดเรื่องเงิน
เครียดใช่ป่ะ
ไม่ได้คืน
เห็นป่ะกูไม่ใช่หมอดูนะไอสัตว์แต่กูเห็นหน้าตามันเศร้าหมองไงก็บอกมันกรรมเสือกไอ้เหี้ย ถ้าเงินอยู่กับมึงล้านหนึ่งทำอะไรตั้งเยอะตอนนี้มึงเริ่มตกไปไงเงินล้านมีโคตรมีค่าเลยดีกว่า อย่า
พี่น้องกันนะอาจารย์
ก็พี่น้องกันตัวดีแหละไอ้ฮานะพี่น้องสามีเนี่ยตัวดีนักมึงจำไว้หรือว่าเมียเนี่ยโอ้โหแม่งไอสัตว์ตัวดีเลยนะมึงจำไว้ว่ามึงเกิดมาเนี่ยพี่น้องคือพี่น้องคือมึงอาจจะมีบุญกรรมร่วมกันแต่มึงคือคนเดียวมึงเกิดมาคือคนเดียวมึงทำให้คนที่มึงรักมีความสุขก็พอแล้วนะอย่าไปกำเสือกกับใครรู้ป่ะ ทำงานใหม่สร้างใหม่นะอย่าไปสร้างกำเสือกกับใครนะ
อะไรจะได้
มานี่ เออ มาเลย พี่หมูไง
เอาดีดีขอพรนะมา สองข้อเลยขอให้เป็นจริงแล้วกันนะอย่าไปกำเสือกกับใครอีกนะมึงนะรู้ป่ะชีวิตมึงนี่ไม่มีเหี้ยอะไรมีแต่กำเสือกนะไป ไป
อันนี้นะคะอาจารย์
อะไรนะ
อันนี้หนูไป
เอาไปอันนี้จะทำบุญหรืออะไร
ค่ะ
ทำบุญหยอดดิเขาทำบุญนะโอเคสร้างสำนักเชิญ